ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bua Channel วันนี้บัวมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว บัวก็จะทำคอนเทนต์ คิว แอนด์ เอ คำถาม ตอบคำถามของน้องบุญรอดนะคะทุกคน เนาะ ถ้าใครอยากดูแล้วก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้บัวคนละหนึ่งไลค์ แล้วเดี๋ยวบัวพาไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ บาย แม่แม่เล่าประวัติน้องบุญรอดให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิอยากรู้อะไรเกี่ยวกับรอดถามมาเลย
ถ้างั้นบัวขอถามเกี่ยวกับน้องบุญรอดเป็นข้อๆเลยนะ
ได้จัดมา
น้องบุญรอดเกิดวันที่เท่าไหร่
เอ๊สองปีที่แล้วน่าจะ ยี่สิบแปดมีนามั้งสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่ะ ตอนนั้นคลอดออกมามีแปดตัวลูกหมาแปดตัว
อ้าวแล้วทำไมเหลือบุญรอดตัวเดียวล่ะแม่
โอ้โห ลืมบอกไปว่าบ้านเราอ่ะเป็นบ้านพักโรงเรียนแล้วมันก็ไม่ใช่หมาของเราโดยตรงมันเป็นหมา อยู่บ้านนู่นอยู่บ้านนี้ แล้วมันก็มาออกลูกใกล้ๆบ้านเรา แล้วเรื่องของเรื่อง แม่มันท้องครูเขาก็ไม่รู้ฉีดยาคุม มันก็ยังออกลูกมาได้ตั้งแปดตัวพอแปดตัวแล้วเธอเชื่อไหม ตายทีละตัวกินนมแม่มันไปตายทีละตัวทีละตัว
อื ม อืม
ก็เลยไม่รู้จะทำไง เลี้ยงมันไป เพราะว่ามันกินนมแม่มันก็ไม่ได้ลูกก็ไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยแต่มันออกมาตั้งแปดตัวนะ
อืม อืม อ้าวแล้วทำไมชื่อบุญรอดล่ะ
มันมีสาเหตุมันเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเหลือสองตัวไงบัวมันมีตัวหนึ่งขาว พอดีร้านเราบ้านเราเปิดขายกาแฟสดอย่างเงี้ยแม่ก็ให้ตัวขาวชื่อลาเต้
อืม
และไอ้เจ้ารอดเนี่ยก็ชื่อมอคค่าเพราะมันออกสีน้ำตาลแดงๆอยู่ไปอยู่มา
อืม
เลี้ยงไปเลี้ยงมา อีลาเต้ตายแม่เลยรีบเปลี่ยนชื่อซะเลยเดี๋ยวกลัวมันจะตายก็เลยเลือกเจ้ารอดรอดนะรอดืนะในที่สุดมันก็เลยรอดมาก็เลยเรียกบุญรอดตั้งแต่ตอนนั้นมา
อ ม อ้าวแล้วแม่เลี้ยงบุญรอดด้วยยังไงบ้าง
มันกินนมแม่มันไม่ได้ใช่ไหม ครูเขาก็โพสต์ในไลน์กลุ่มโรงเรียน มีลูกหมาออกมาคุณครูเขาก็ใจดีสมทบทุนซื้อนมซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาให้มันกิน
อืม
นมกล่องอ่ะเอามาใส่ขวดนมแล้วก็ป้อนลูกหมาดูดดูดดูดแล้วตอนนั้นเป็นช่วงโควิดครูกลับบ้านกันหมด แม่ก็ต้องเป็นคนเลี้ยงลูกหมา ก็เลยรับผิดชอบเลี้ยงมาแล้วก็มีครูบ้านพักช่วยกันเดี๋ยวก็วนมาดูดู ตายทีละตัวทีละตัวในที่สุดแม่ไปร้านหมอเขาบอกว่ากินนมกล่องไม่ได้ ต้องสั่งนมแพะเป็นกระป๋องให้มันกิน
อือหือ
กระป๋องละเจ็ดสิบเจ้ารอด
โอ้โห
ถึงรอดมาทุกวันนี้
ของถูกมันก็ไม่กินด้วยนะ
ของถูกกินไม่เป็นกินแล้วเดี๋ยวจะเป็นพยาธิแม่ก็อุ้ยอย่างกับเลี้ยงลูกน้อย ฝนก็ตกลูกหมาก็ตายเหลือตัวเดียวขนาดจะไปกรุงเทพนะ
อืมอืม
ต้องเอามันไปด้วย <laughs> เอามันขึ้นรถไปกรุงเทพด้วยไม่อยากทิ้งให้มันอยู่โรงเรียนคนเดียว
ขนาดป้าแวะปั๊มไหน ก็เอาไอ้เราไปวิ่งเล่น
เออจำได้ไหม ใช่ ตอนนั้นมันยังลูกหมาก็เอาแวะ
ตอนนั้นลูกหมา
แวะปั๊มก็เอาลงไปเดินเดินเดิน ตัวเล็กกลัวมันตาย
อ่ะแล้วบุญรอดมีเหตุการณ์สำคัญยังไงบ้างแม่
โหประวัติศาสตร์มันเยอะอินางรอดประวัติโชคโชน หมาห้าวเมื่อก่อนซ่ามาก <laughs> วิ่งตามรถพ่อออกไปหน้าโรงเรียน
ป้าจะไป ค่ะ สรุปนะคะ ใครอยากรู้เกี่ยวกับน้องบุญรอด อีกถ้าอยากจะถามครั้งต่อไป ก็ถามมาได้ถ้าบัวตอบได้เนาะถ้าบัวตอบไม่ได้บัวก็จะมา ถามแม่เกี่ยวกับน้องบุญรอดใหม่นะคะ ทุกคน เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง Bua Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย